เจ้าชายสิทธัตถะเกิดแล้วเดินได้ 7 ก้าวมีดอกบัวผุดขึ้นตามด้วยเนี่ยจริงหรือเปล่าเรื่องนี้สามารถอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ได้แล้วนะ ปกติเวลาคลอดลูกเนี่ยเขาจะเอาหัวเด็กออกมาก่อนตามรูปข้างบนนี้เลย แต่ในกรณีของเจ้าชายหรือว่าคนสมัยก่อนนะเขาจะเอาขาเด็กออกมาก่อนสองข้าง ซึ่งมันก็ผิดธรรมชาตินั่นแหละ และเวลาที่เขาเอาขาเด็กออกมาก่อนนะ มันจะทำให้แม่เนี่ยเสียเลือดมากกว่าปกติ และมีโอกาสติดเชื้อเพิ่มสูงมาก แถมในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไปเกิดในป่าอีก นึกดูสิเชื้อโรคมันจะเยอะขนาดไหน และเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนว่าแม่ของเจ้าชายเนี่ยก็เสียภายใน 5-7 วันเลยเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว และพอขาของเจ้าชายเนี่ยออกมาสู่โลกมนุษย์แล้วใช่ไหมขาของเจ้าชายเนี่ยก็จะเหยียบลงกับดอกบัวพอดี มันเป็นพ็อปที่ข้าทาสบริวารเขาเตรียมไว้ให้ ตามคำสั่งของพราหมณ์หลวง และพอขาของเจ้าชายเนี่ยมันเหยียบลงพื้นดอกบัว หรือว่าพื้นโลกมนุษย์นี่ปุ๊บ มันจะเกิดเอฟเฟกต์หนึ่งเขาเรียกว่าท่า stepping reflex คล้ายๆกับเวลามือเราโดนของร้อนอะมือมันจะชักกระตุกออกมาทันที เพราะมันเป็นสิ่งแปลกปลอม หรือมันจะทำให้ร่างกายเรามันเจ็บปวด ถ้าไม่เชื่อลองเข้าครัวไปแล้วเอามือไปโดนหม้อน้ำร้อนนะ มือเราก็จะชักออกมาทันทีนั่นเหมือนกันนั่นแหละ พอขาของเจ้าชายมันกระตุกขึ้นมันก็เลยคล้ายๆกับการเดินนั่นเอง ขอบอกอีกนิดนึงพ็อปของเวลาคนจะคลอดลูกเขาไม่ได้มีแค่ดอกบัวนะ แต่ว่ายังมีเครื่องหอม ผ้าขาว ใบบัว ดอกไม้ ด้วยนะ และเรื่องนี้มันก็เกิดมา 2,000 กว่าปีแล้ว ปีก่อนอะนานมาแล้วอะมันก็ต้องสร้างอภินิหารให้คนเชื่อนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้สามารถอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ให้คนสมัยนั้นเข้าใจได้เลย กล้องวิดีโออะไรแบบนี้ก็ไม่มี เป็นการเล่าปากต่อปากทำให้เรื่องราวเนี่ยมันผิดเพี้ยนขึ้นมาได้เป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครเกิดทันไม่มีหลักฐาน อย่างพระไตรปิฎกเองเนี่ยก็เป็นเรื่องแต่งขึ้นถึง 70% เลยนะคำพูดของพระพุทธเจ้ามีแค่ 30% แค่นั้นนิดเดียวเอง อย่างเราที่เกิดอยู่ในยุคของปัญญานำแล้วเนาะไม่ได้แบบเชื่ออะไร ไม่มีเหตุผล ทุกอย่างมันก็จะตรงไปตรงมาเรียบง่ายแบบนี้แหละ ใครอยากอ่านเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ก็กดไว้ที่ Facebook ของพี่คนนี้ได้เลย ตอนมุดอ่านครั้งแรกเนี่ยก็อึ้งเหมือนกัน